สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอเครื่องฟอกอากาศแอมเวย์ไซส์มินินะครับผมเป็นตัวเล็ก ถามว่าระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่ในคุ้มกว่า ตัวใหญ่คุ้มกว่านะครับผม ถ้ามีตังค์ซื้อตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่คุ้มกว่าตัวเล็ก นะครับ คือตัวเล็กกับตัวใหญ่นี้มันจะสัมผัสกันได้เลยว่าตัวใหญ่ดีกว่าแน่นอนนะผม ตัวใหญ่ราคา 40,000 กว่าบาท ตัวเล็กราคา 20,000 กว่าบาท นะครับผม ไม่ได้เป็นคนขายแต่มารีวิวให้ดูเฉยๆว่าระหว่างเพื่อพี่ๆทุกท่านถ้าตัดสินใจที่จะซื้อตัวเล็กตัวใหญ่ แนะนำให้เป็นตัวใหญ่จะดีกว่าคุ้มกว่านะครับผม มันจะดีกว่ากันนะครับผมมันจะคุ้มกว่านะครับผมเพราะว่ามี2ตัวไหมข้างๆกันตัวเล็กตัวใหญ่มานะผมทีนี้เรามาเปิดเครื่องดู เปิดเครื่อง พัดลมมี3ระดับ ระดับที่1ระดับที่2และระดับที่3นะครับผมประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะผมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าตั้งอัตโนมัติได้หมายถึงว่าเป็น auto นะครับผมเปิดเป็น auto นะครับผมประมาณนี้นี่ลักษณะข้างหลัง นะผมให้ดู ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะผมไม่มากก็น้อยนะผมไปตัดสินใจกันนะผมแต่เราลองมาเปิดเครื่องดูนะครับผมเปิดเครื่องปั๊บขึ้น ตึ๊บเห็นไหมครับมันจะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้พัดลมระดับที่1ระดับที่2และระดับที่3เห็นไหมครับเครื่องฟอกอากาศสีส้มขึ้นนั่นคือสภาพอากาศยังไม่สะอาดนะผม อยู่นะครับผมที่ผมชี้ดูสีส้มคือสภาพอากาศยังไม่สะอาดนะผมซ้ายมือสุดคือเครื่องฟอกอากาศทำงานคือยังไม่ถึงยังอายุการใช้งานยังใช้ได้อยู่นะผม ถ้าอายุการใช้งานใช้ไม่ได้จะขึ้นไฟสีส้มนะผม พัดลมสามารถเร่งได้นะผม1 2 3และเป็น auto และสามารถใช้โหมด เขาเรียกว่าโหมดกลางคืนได้ อันนี้เป็นโหมดตัว A ก็คือโหมด auto กดอีกรอบนึงเป็นโหมดกลางคืน กลางคืนนี่ไฟมันจะดับหมดเลยนะผม มันจะทำงานแบบเบาสบาย smooth นะผม สามารถใช้ในห้องแอร์ได้เป็นอย่างดี แล้วถ้าไม่มีห้องแอร์สามารถใช้ได้ไหม ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้ก็มาบอกคร่าวๆนะครับผมเผื่อพี่ๆทุกท่านตัดสินใจจะซื้อเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ ผมว่าเครื่องใหญ่คุ้มกว่า ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดี